Toyota ครับ Toyota สุดยอดดูสิครับโอ้โห คันนี้ ปลดระวางแล้วครับกลายเป็นรถน้ำครับจะให้เพื่อนๆดูครับโอ้โห ให้ดูชุดล้อหน้าก่อนดีกว่าเป็นไงเฮ้ย ใช้แหนบด้วยแม่เจ้า ข้างหน้าใส่คานแข็งนะครับ โอ้โห ดูดิครับอือหือ ชุดล่างกลายเป็นทรงแหนบไปแล้วครับไม่ได้ใช้ torsion bar ครับดู นี่ มีแหนบทั้งสองข้างเลยโอ้โหเหมือนรถจิ๊บเลยอ่ะดูดิป๊าดสุดยอดครับดูดิครับโอ้โห แม่เจ้า ยังวิ่งได้ครับคันนี้นะฮะเป็นรถน้ำประจำทีมงานเลยครับเอาไว้สำหรับลาดน้ำนะฮะดูดิฮะ งานสร้างทั้งคันครับคันนี้ครับต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆดูสิฮะให้เพื่อนๆดูครับ นี่โอ้โห ท่อไอดีนี่ขึ้นมาอยู่บนเก๋งเลยครับอย่างนี้เอาไว้สำหรับไปลุยน้ำได้สบายใช่ไหมครับ หม้อแบตก็ยังลูกใหม่ครับนะฮะเดี๋ยวแอบมาดูชัสซีเขาหน่อย ชัสซีเขานี่ดามนะครับนะดามล่างดามบนอย่างดีเลยครับเห็นไหมครับ คันนี้นี่หลายปีแล้วนะ ผุพังไปตามกาลเวลาครับนะน้องเปยเขาก็จอดทิ้งไว้นานนะครับคันนี้ครับหม้อแบตยังใหม่เลี่ยมครับ โอ้โหถังลมมีครับ นี่ครับให้ดูทรงแหนบนะฮะ นี่คือใส่น้ำอยู่นะครับนะฮะใส่น้ำเอาไว้สำหรับลาดทางนะครับนี่ฮะทรงแหนบจะมีสองชั้น มีชั้นล่างกับชั้นบนนะครับ ใส่เพลาลอยครับ อืมแหนบจะอยู่บนเพลานะฮะทำให้รถสูงขึ้น นี่ครับใส่เพลาลอย ปาด ยังวิ่งได้ครับ ยังช่วยหาเงินให้กับทีมงานเป้ยดัมซิ่งได้ครับนี่ครับ มีถังน้ำหนึ่งลูก แล้วก็ด้านหลังนี่ก็คือ เอาไว้สำหรับปล่อยน้ำเพื่อลาดทางนะครับเพราะว่าเวลารถดั้มเนี่ยเวลาเขาวิ่งรถเนี่ยนะครับทางมันจะมีฝุ่นนะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีรถน้ำประจำทีมงานด้วย เพื่อเอาน้ำมาลาดทาง ยังยกดั้มได้นะครับคันนี้ฮะยังติดเครื่องได้ยังวิ่งได้ตามปกตินะครับต้องบอกว่าสุดจริงๆถึงจะดูเก่านะครับแต่ก็ช่วยทีมงานหาเงินได้ครับนะฮะน้องเป้ยบอกว่าคันนี้เป็นรถที่รักมากๆต้องบอกว่ารถคันแรกของเขาที่เขาโมมาหมดเยอะมากครับแล้วก็ใช้งานมานานหลายปีเหลือเกินใครๆที่เป็น เอฟ ซี เป้ยดัมซิ่งต้องบอกว่าต้องเคยเห็นคันนี้แน่นอนนะครับ เป้ยดัมซิ่งเขาบอกว่าเขาสร้างชื่อกับคันนี้เลยครับ ก็เป็นเหมือนคันแรกที่แบบว่าโมเอามาขับนะฮะโอ้โห ปรับแต่งเยอะอยู่พอสมควรนะครับ รถดั้มใส่เพลาลอยนะครับโอ้โห นี่ชุด control อยู่ตรงนี้นะครับ สุดยอดจริงๆเดี๋ยวขอดูดูที่ว่าเขามีเกียร์ slow ไหมด้านล่างเดี๋ยวก็แอบส่องหน่อย นะ โอ้เกียร์ slow อยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ วางมาครบเหมือนกันนะครับมีเกียร์ slow นะ ก็ยังแรงดีนะครับนะ ให้แอบส่องดูชุดดำ นู่นครับ ดูดิ นี่ครับชุด control ชุดดำของเขายังอยู่นะครับ ไหนขอดูหน่อยนี่ครับนี่นะ นี่กระบอกดำยังอยู่ตรงนี้นะครับ ปาด ยังช่วยน้องเป้ยหาเงินได้ครับโอ้โหสุดยอดจะเก่าแค่ไหนก็ยังเร้าใจอยู่ครับพวงมาลัยแต่งซิ่ง เอาเถอะหน้า สุดยอด นี่ดู เบาะนุ่มนิ่ม อืม นั่งได้คนเดียวครับข้างงู้นนอนได้เลยครับ โอ้ย ดูดูความเก่าของเขาเลยท่อออกข้างนะครับ เร้าใจครับยังเร้าใจอยู่นะครับไม่ธรรมดานะฮะฮ่าฮ่า ให้ดูครับนี่ครับ โอ้โหดัดแปลงกันนะฮะย้ายขาโช้คขึ้นไปอยู่บนนู้น ปาด คันนี้น้องเปยบอกว่างานสร้างทั้งคันนะครับโอ้โหดู ใส่แหนบครับข้างหน้าครับ เห็นไหมฮะ <laughs> สุดยอด อือหือ เร้าใจจริงๆ ดูดิฮะถึงจะเก่าแต่ก็แลดูบึกบึนมากๆเลยนะครับนี่ฮะ สมัยก่อนนี้น้องเปยเขาก็ใช้คันนี้แหละครับวิ่ง หาเงินนะครับเป็นรถดั้มที่เก่ามาก โอ้โห ไฟสี่ตาครับ ตอนนี้เหลือสามตาแล้วครับเนื่องจากด้วยความเก่าของเขานะฮะเห็นไหมครับ โอ้โหแม่เจ้ายังหาเงินได้ครับ ทุกวันนี้ช่วยทีมงานลาดน้ำครับ ไม่ได้วิ่งดินแล้วครับ ถ้าจะวิ่งดินก็คงจะไม่ไหวครับด้วยความแก่ของเขาด้วยความเก่าของเขา ก็เลยมาช่วยลาดน้ำ ตามทางดีกว่าครับโอ้โหเอาครับนะฮะวันนี้นำคลิปสั้นๆพารถรุ่นเก่าๆมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันว่ารถรุ่นเก่าๆนั้นก็ยังหาเงินได้นะครับอ่ารถประจำทีมงานเลยเป็นรถน้ำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆครับรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ